สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับบี้อีกแล้วนะคะ บี้ขึ้นหัวข้อไว้ว่า 15 เคล็ดลับ ที่จะช่วยให้ผิวสวยสุขภาพดีนะคะทุกคน การที่จะมีผิวสวยนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ย มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ เพราะการจะทำให้ผิวสวย เราจะทำให้ดูดีสุขภาพดี ไปไหนมาไหนก็มีคนชื่นชมมองว่าสวยนะคะทุกคน ข้อหนึ่งนะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ อย่างเช่น อาหารที่ เรารับเข้าไปในร่างกายนะคะ ก็จะมีพวกผลไม้เบอร์รี่ตระกูลเบอร์รี่ พวกส้ม พวกฝรั่งมะละกอประมาณนี้นะคะ รวมไปถึง พวกเนื้อไก่ พวกไข่ และถั่วลิสงนะคะ ประมาณเนี้ยเราก็จะกินให้ครบ 5 หมู่นะคะ เพราะจะทำให้ผิวสวยสุขภาพดีและร่างกายดีก็จะทำให้เรา ดูดี จากภายในสู่ภายนอกนะคะ และ มีตัวช่วยให้ผิวใสด้วยก็คือ พวกสกินแคร์พวกคอลลาเจน และ ต้องดื่มน้ำตามมากๆนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ผิวเราสดใสและไม่แห้งกร้านนะคะทุกคน ข้อที่2นะคะ ต้องดื่มน้ำมากๆ น้ำนี่คะมีบทบาทในการทำงานระบบต่างๆนะคะ ในร่างกายนะคะ การดื่มน้ำ 2.2 ลิตรต่อวันนะคะ คือ 9 แก้วนะ ที่จริงนะบี้เข้าใจว่าต้องดื่มวันละ 8 แก้ว อันนี้ต้อง 9 แก้วนะคะ 2.2 ลิตรก็คือ เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวใน ใต้เซลล์ผิวชั้นลึกนะคะ จะกำจัดสิ่งสกปรกหรือสิ่งสารพิษออกจากร่างกายเราได้ดีนะคะ เมื่อเราดื่มน้ำ เพื่อขับสารพิษในร่างกายเราต้องดื่มน้ำขับออกมาเยอะๆนะคะทุกคน เหมือนเราออกกำลังกายเราเสียเหงื่อมาก เราก็ดื่มน้ำเยอะๆเพื่อทดแทนที่เราเสียเหงื่อไปนะคะ ข้อที่3นะคะก็คือพักผ่อนให้เพียงพอ ใครเคยเป็นบ้างคะพักผ่อนไม่เพียงพอส่วนมากนอนดึกนะคะ คนนอนดึก 5 ทุ่ม 4 ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ย อาจจะทำให้หน้าโทรม ขอบตาคล้ำใต้ตาถุงใต้ตาเยอะประมาณนี้แล้วก็มีริ้วรอยร่องน้ำหมากขึ้นนะคะ หน้าไม่สดใส หน้าหมองคล้ำประมาณนี้เพราะเรานอนไม่เต็มอิ่มนะคะ การนอนของทุกคนเนี่ยเราจะนอนให้ถึง6ถึง8ชั่วโมงนะคะ เพื่อ อาจจะได้รู้สึกกระฉับกระเฉงในการตื่นขึ้นมานะคะ จะได้กระปรี้กระเปร่านะคะ ไม่รู้สึกเหนื่อยล้านะคะ ถ้าเรานอนดึกไปเราก็จะรู้สึกเหนื่อยล้าแล้วไม่อยากตื่นไม่อยากเฟรชเป็นกันบ้างไหมว่าคนนอนดึกเนี่ยอาจจะทำให้เหนื่อยง่าย แล้วไม่อยากทำอะไร ไปทำงานก็รู้สึกไม่กระปรี้กระเป๋าในการทำงานนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ การเลือกใช้สกินแคร์ที่มีส่วนผสมไม่เป็นอันตราย ต่อผิวเรานะคะ ก็คือ การที่เราจะเอาสกินแคร์หรือว่าเซรั่มอะไรทาลงบนใบหน้าเนี่ย ต้องเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ให้ดีก่อน หรือว่าเช็คอย.ให้ดีก่อน ซื้อมาเนี่ย เราต้องดูว่ามีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ไหม ส่วนผสมของ สารสเตียรอยด์พวกพาราเบนประมาณนี้มีไหม ถ้าเราจะเช็คว่าเราแพ้หรือว่าหน้าเราแพ้เราต้องเอาแตะไปที่ตรงข้อพับนะคะ ทุกคนข้อพับแขนเนี่ย แตะไปดู ทาแล้วก็ถ้าเรารู้สึกคันๆเนี่ย เอาลงหน้าไม่ได้ แล้วก็ถ้าใครไม่ได้เอาไว้ตรงข้อพับแขนก็คือใต้หลังหูนะคะ ตรงนี้นะ ทาตรงเนี้ย ถ้ารู้สึกมีอาการคันแสบบวมแดงนะคะ ก็ไม่ต้องใช้ แต่ละถ้าใครไม่อยากลงหน้าก็ลงที่ข้อพับแขนนะคะ ข้อที่ 5 นะคะทุกคนคือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ก็คือการวิ่งการเดิน หรือการทำงานบ้าน หรือซิทอัพประมาณเนี้ยทุกคนต้องออกกำลังกายวันละ 3 ชั่วโมงนะคะ อย่างน้อยเพื่อจะทำให้ร่างกายเรา รู้สึกเฟรชกระปรี้กระเปร่านะคะ แล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนโลหิตนะคะ สาวๆคนไหนที่ชอบออกกำลังกายกลางแจ้งนะคะ ก็อย่าลืมกันทากันแดดด้วยนะ เพราะจะทำให้ผิวเราไม่เสียนะคะ ข้อที่ 6 นะคะทุกคนก็คือ ขั้นตอนดูแลผิวที่เหมาะสมกับตัวเองนะคะ คุณต้อง ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอนะคะ ด้วยการ ทำความสะอาดหน้าหรือใช้ สกินแคร์หรือว่าโทนเนอร์เช็ดหน้านะคะ ข้อที่ 7 นะคะทุกคน ผลัดเซลล์ผิวหน้า อย่างพอดี คืออะไรคะ ผลัดเซลล์ผิวหน้าอย่างพอดีก็คือเราต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผลัดเซลล์ผิวหน้าอย่างอ่อนโยน อย่าใช้ผลิตภัณฑ์ที่แรงนะคะ มีสิ่งอุดตันแล้วก็ผิวหมองคล้ำ เราต้องเลือกสกินแคร์หรือว่า เซรั่มหรือโทนเนอร์ที่ดีนะคะ บางคนก็เลือกใช้มอยเจอไรเซอร์ใช่ไหมคะ เพื่อบำรุงหน้าให้ผิวหน้า มีความชุ่มชื่นนะคะ ข้อที่ 8 นะคะทุกคน อย่าลืมทากันแดดทุกวัน ใครที่ออกแดดนะคะ ไปทำกิจกรรมข้างนอกอยู่ในห้องเนี่ย แดดก็ส่องถึงนะคะพอเราเปิดไฟ แสงไฟ แสงแดด อาจจะทำให้ผิวหน้าเราพังได้ เกิดฝ้าเกิดกระ ข้อที่ 9 นะคะ ดื่มชาเขียวใครชอบดื่มชาเขียวบ้างคะทุกคน ชาเขียวก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะที่จะทำให้ ผิวเราเนี่ยสวย ชาเขียวมันจะมีสารแคทีซินนะคะ ที่อยู่ในใบชาเขียวนะคะ มีประโยชน์อย่างมาก เพราะว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ป้องกันเซลล์นะคะ จากการถูกทำลาย ที่กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดนะคะ เพราะว่าจะทำให้ผิวเราสุขภาพดี
ข้อที่ 10 งดดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด
มาข้อที่ 11 นะคะ ใครที่เป็นสิว อย่าลืมข้อนี้นะคะ ใครที่เป็นสิวหน้ามีสิว ใครที่เป็นสิวนะคะ ห้ามแกะ หรือบีบ เพราะว่า มือเราเนี่ย มันจะมีแบคทีเรียหรือสิ่งสกปรกอาจจะไปโดนสิวแล้วก็ทำให้สิวอุดตัน สิวเป็นหัวหนอง และอาจจะทำให้ถ้าเราบีบแล้วให้ทำหน้าให้หน้าเราช้ำช้ำแล้วก็เป็นริ้วรอย เป็นริ้วรอยจุดด่างดำนะคะ เราต้องหาผลิตภัณฑ์ที่ทำให้หน้าเราไม่มีสิว ก่อนที่จะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรนะคะ ต้องดูด้วยว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไว้ใจได้ไหม เชื่อถือได้ไหมว่าจะไม่มีสารอันตราย ไม่มีสารพาราเบน ไม่มีสารสเตียรอยด์ที่ทำให้หน้าเราพัง ข้อ 12 นะคะก็คือ ถ้าใครอยากสวยก็ลงทุนกับ night cream ดีๆสักกระปุก คุณจะเลือก ครีมทาก่อนนอน ช่วยฟื้นฟูและซ่อมแซมโครงสร้างให้กับผิวนะคะ ให้เราตื่นพร้อมกับผิวหน้าที่ชุ่มชื่นเด้งใสเนียน ถ้าใครไม่อยากทาใน night cream จะมีเซรั่มตัวหนึ่งที่ใช้ เป็นเซรั่มชาสกินนะคะ ไปดูในแอปดอกลิสนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้ดีมากเลยนะคะ 13 นะคะทุกคน มาร์กหน้า ด้วยสูตรทำเอง สูตรธรรมชาตินะคะ บางคนก็ว่านหางจระเข้ บางคนก็เอาโยเกิร์ตผสมน้ำผึ้งแล้วก็เอามามาร์กหน้า เพื่อจะทำให้หน้านุ่มหน้าเด้งนะคะ โยเกิร์ตนี้ก็ใช้สูตรธรรมชาตินะคะ สูตรมะพร้าวมามาร์กหน้าได้นะคะ หรือว่าจะเอาน้ำผึ้งผสมมะนาว หรือมะขามเปียกประมาณนี้เอามามาร์กหน้าได้ข้อที่ 14 ใช้ปลอกหมอนที่ทำจากผ้าไหม เคยตื่นพร้อมกับรอยยับบนใบหน้าที่เกิดขึ้นจากการนอนทับไหม ปัญหานี้จะหมดไปนะคะทุกคน คุณลองเปลี่ยนใช้ปลอกหมอน ที่ทำจากผ้าไหม เพราะว่าจะ ช่วยลดเส้นริ้วต่างๆบนใบหน้าได้ ถ้าคุณนอนตะแคงคุณต้อง ใช้ปลอกหมอนผ้าไหมข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 15 ทำกิจกรรมให้มีความสุข เราจะทำอะไรบ้างนะคะ กิจกรรมที่เรามีความสุข ความสุขนี้ก็คือออกมาจากจิตใจของเราใช่ไหม แล้ว ถ้าเราไม่มีความสุขนี่ก็คือหน้าตาเราจะไม่ยิ้มแย้มนะคะ ดูจากสายตาเราได้ว่าเราไม่มีความสุข แล้วเราจะไม่มีอารมณ์ทำอะไร